Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆนะครับ วันนี้นะครับเฌอเบ็ทเขา อยากลองวิชาโดยการมาแข่งสกูตเตอร์นี่นะครับเราเรามีคนปล่อยรถนะอย่าเพิ่ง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  อ่ะนะ ปล่อยรถสวยๆนะยกมือด้วยนะทุกคนมองมองออดี้นะ อ่ะหลบก่อนหลบก่อนพอนับถึงสามเราวิ่งหนีเลยนะ นี่มีหลายอันบ้างนะ อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ นับแค่สามหนึ่งสองสามไปว่างี้
พี่วุ้นเส้นแข่งด้วยนะ
อ่ะเดี๋ยวพ่อเอ็มนับเองดีกว่าทำท่าอย่างเดียวอ่ะทำท่าสวยๆหน่อยอ่ะอ่ะ three two one ไปลบโอ้โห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 โอ้ยหลบลูกหลบลูก ระวังระวังโอ้ยเฉียวกันแล้ว โอ้ย ตังตังเข้าที่หนึ่งครับโอ้โหต้นน้ำสละเรือไปเลยครับผม โอ้โหเมื่อกี้ตังตังปั่นเข้ามาที่หนึ่งนะครับต้นน้ำรถกระเด็นเข้าไปในป่าเลยเมื่อกี้อ้าวขับรถใหม่ขับรถใหม่ อ่าขับรถใหม่ขับรถใหม่ ระวังเฉียวกันนะระวังเฉียวกันแบ่งที่ให้กันด้วย แบ่งที่ให้กันด้วย นี่คือสองพิตตี้ของเรานะครับออกัสกับออดี้นะอ้าวพร้อมยัง พิตตี้ถอยหน่อยพิตตี้ถอยหลังหน่อยใกล้ไปอ่ะ three two one ไป โอ้ยระวังระวัง โอ้ ไปแล้ว โอ้โหมีหลายกีฬามากครับ เด็กๆก็ออกมาออกกำลังกายกันนะ เฌอเบ็ทเป็นคนท้าเขาได้ที่โหล่เลยนะครับผม โอ้โห ตังๆก็ยังคงได้ที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับเก่งมากนะ แล้วก็ตามด้วย
หนูออกตัวไม่ทัน
เฟอร์บี้ครับ ออกตัวยากมากนะครับเพราะทางวันนี้ค่อนข้างแคบรถจอดเยอะมาก